ลกหญ้าเขาอาซันมาลกหญ้าเขาเด้อมือนี่ เร่งมือเร่งมือ
แล้วแต่หมองน้ำมันบ่เนี่ย
เขาวานเขาเขาโยนได้เนาะเขาที่เขาโยนไว้น่ะ ติดอยู่สำเร็จ เหลือจาก หอยกิน <laughs> ปูกินก็ยังโอเคอยู่
นี่ก็ถือว่าทำเร็จ
อ่า
มันโอเคบ่นี่
ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าเหลือเหลือซ้ำนี่นั่น สำบายบ่ต้องลุกก้าปวดเอว
ถึงแล้ว
ถอนไปจังไดเป็นนานาจังได
แค่มือมือมือได้ก็ก็เหมือนกัน
ถอนไปเลย เก็บหอยเก็บปูขึ้นมาน้ำได้ลูก
ก็หนูมาเก็บหอยคักๆเนาะ
อ่าเร็วๆมาเอากระคุถังไปใส่ นี่ไงเอานี่ถังอ่ะ เร็วๆ นี่ถังลูก
แต่ว่ามันก็ดีใช่ก็
ใส่หน่อยหมวกนะมันร้อนนะ เดินไว
แต่ว่าหมายถึงว่าอยากนี้
ยิ่งใส่ยิ่งร้อน
ยาเนี่ยมันแก่มัน
ๆอาซันอาซัน
อยากเนาะ
ซัน อ่า ไปเลย เดี๋ยวจะได้หอยกับปูไปเป็นอาหารเที่ยงด้วยกับตำหมกฮุ่ง